ก็ ดีใจค่ะได้มาร่วมงานกับ ได้มาเดินแบบกับพี่นุ่นอีกครั้งค่ะ
ไม่ต่ำหน่อยนะคะ ไปค่ะพี่แอฟค่ะวันนี้มา ร่วมงานค่ะ
ได้ใส่ชุดแบบไทยๆด้วย
ค่ะ วันนี้โอ้โหเป็นเกียรติหลายสิ่งเลยค่ะก็อย่างแรกก็อย่างที่เห็นค่ะก็ชุดสวยมากชุดของพี่ผักกาดก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสใส่ในวันนี้ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้จะได้มาเดินแฟชั่นโชว์กับพี่นุ่น
เป็นไงบ้างคะหลายคนบอกว่าแบบเรียบร้อยเหมือนกันลูก
ค่ะ เรียบร้อยเหมือนกัน
เรียบร้อยใช่
ก็สาวไทยเหมือนกันค่ะก็ภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ
ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นาน
ในโอกาสครบรอบ 12 ปีพารากอนด้วย
ใช่ค่ะ
ก็
อวยพรพารากอนหน่อยค่ะ12 ปีแล้ว
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะครบ 12 ปีแล้วกับสยามพารากอนนะคะก็ กับ 12 ปีที่ผ่านมาที่ให้ความสุขกับทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะของแอฟนี่เป็นแนว Family ก็ที่นี่ให้ความสุขกับครอบครัวเสมอนะคะทุกครั้งที่มาก็ขอให้ก้าวสู่ปีที่ 13 และปีต่อๆไปเป็นที่รักของทุกๆครอบครัวตลอดไปค่ะ
ค่ะพี่แอฟค่ะขออนุญาตถามถึงกระแสดราม่าเรื่องคุณพ่อกับพี่สงกรานต์ค่ะได้เห็นในโซเชียลหรือในไอจีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
จะบอกว่าไม่ทราบก็คงไม่ได้หรอก
เรารู้ตอนทราบข่าวเลยหรือว่ารู้ตั้งแต่แรก
เห็นในไอจีอะไรอย่างงี้ค่ะ
จำไม่ได้แล้วค่ะคือมันก็อาจจะเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆอย่างค่ะ
พี่แอฟคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ได้ไปถามคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อยู่ด้วยกันอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันบ้านเดียวกันอยู่แล้วค่ะ
อย่างบางคนจะมองว่าคุณพ่อตำหนิอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมีใครคอมเมนต์
ถ้าให้ตอบแบบคือแอฟก็อาจจะพูดตรงๆอะนะคะก็ตำหนิก็คงตำหนิค่ะแต่แอฟเชื่อมั่นว่าคุณสงกรานต์เข้าใจค่ะเพราะว่า และแอฟก็เข้าใจทุกๆคนนะคะคือทุกท่านที่ออกความเห็นเนี่ยแอฟเข้าใจค่ะเพราะว่าทุกท่านมองจากภายนอก คือถ้ามองจากคนภายนอกก็ไม่รู้ว่าเรามีความสัมพันธ์หรือความผูกพันกันมามากขนาดไหนค่ะโดยเฉพาะคุณสงกรานต์กับคุณพ่อนี่ กับคุณตาเนี่ยนะคะก็คือจริงๆมีความผูกพันกันมากแล้วก็ พอดีว่าผ่านทางด้านการทำงานด้วยอะค่ะคือแอฟกล้าพูดเลยว่าที่คุณตาทำไปเนี่ย มันไม่ได้มีอย่างอื่นเลยนอกจากความรักและเป็นห่วงหลานและที่เตือนคุณสงกรานต์ก็ด้วยความเป็นห่วง คือถ้าเกิดคนที่สนิทอะค่ะจะรู้เลยค่ะว่าคุณตาเนี่ยค่ะ คือทั้งรักแล้วก็ให้ความไว้ใจคุณสงกรานต์มาตลอดแล้วก็ นอกจากนั้นคือแค่บอกว่ารักมันฟังดูแบบ ง่ายใครๆก็บอกได้ว่ารักใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่คุณตาทำตลอด น่าจะ5 ปีแล้วค่ะที่แต่งงานก็คือตลอด5 ปีที่ผ่านมาคุณตาช่วยคุณสงกรานต์ทำงานอสังหาแทบทุกอย่างค่ะตลอด5 ปีที่ผ่านมาพูดได้เลย 3 ใน 4 โครงการอสังหาที่คุณสงกรานต์เปิดตัวทุกวันนี้ที่เห็นกันคือคุณตาเป็นคนออกแบบตรวจไซต์งานให้คำปรึกษาทุกสิ่งอย่างอันนี้เฉพาะเรื่องงานยังไม่นับเรื่องส่วนตัวก็คืออย่างที่บอกว่าแล้วคนเราทำงานมาด้วยกัน5 ปีอะค่ะ คือมันต้องมีความรักและความผูกพันอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของการตักเตือนมันก็อาจจะมีบ้างค่ะซึ่งแอฟ ตรงนี้แอฟมั่นใจว่าคุณสงกรานต์เข้าใจค่ะ
การที่พี่แอฟเป็นคนกลางลำบากใจไหมคะ หลายคนมอง
ไม่ลำบากใจค่ะแต่ถามว่าแต่ว่าแน่นอนเราแคร์ความรู้สึกของทุกๆคนทุกๆฝ่ายค่ะหรือแม้กระทั่งคนอ่านแต่ว่าบางทีเราก็ยังไม่มีโอกาสจะอธิบายอย่างนี้ค่ะก็คือแอฟก็คงอธิบายได้ในส่วนของแอฟว่าถ้าในฐานะสมาชิกครอบครัวจะรู้เลยว่าในความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายเขามีความสัมพันธ์อันดีตลอดมาค่ะ
อย่างวันนั้นนอกจากที่
คนก็เลยจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์เรากับคุณสงกรานต์อย่างนี้ก็เลยแบบว่าคุณพ่อก็เลยแบบเคืองด้วยหรือเปล่ามีอารมณ์ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะเพราะว่า คือถ้าเรื่องของลูกคุณพ่อก็ถือว่าเป็นเรื่องของคู่เป็นของคนสองคนค่ะท่านก็ไม่ได้เข้ามา ให้คำแนะนำหรือว่าชี้นำอะไรใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับชีวิตคู่ค่ะ
หลังจากคอมเมนต์นั้นแล้วคุณสงกรานต์ได้มีแบบโทรมาขอโทษคุณพ่อหรือโทรคุยกับคุณพ่อไหมคะ
มีโทรมาเคลียร์อะไรไหม
ไม่มีค่ะ
อย่างคุณพ่อพี่แอฟยังมีเคยเตือนผ่านพี่แอฟไปทางฝากบอกอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็ยังอุตส่าห์มีคนจำได้นะ <laughs> ที่เตือนแอฟใน IG ใช่ไหมคะค่ะจนแอฟลืมไปแล้วแต่ว่ามีคนเขียนเข้ามาใน IG ก็อ๋อจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างนั้นนะคะท่านก็คือเห็นก็ตักเตือนณจุดนั้นไปเท่านั้นเองค่ะ
จริงๆเวลาพี่สงกรานต์จะพาน้องไปไหนได้บอก พี่ว่าแบบจะพาน้องไปไหนบ้างในหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย
คือคุยกับแอฟโดยปกติอยู่แล้วเนื่องจากว่าคุยว่านัดว่าจะมารับลูกอะไรยังไงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะ
พี่แอฟเห็นในคลิปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันอันตรายหรือมันยังไงบ้างสำหรับเรา
ยังไม่ถึงวัยน้องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ยังไม่ถึง กับกิจกรรมที่คุณพ่อทำน้องปีใหม่
ไปต่อยมวยหรือไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะค่ะก็ถ้าพูดถึงเรื่องต่อยมวยใช่ไหมคะ ก็ยังไงดีค่ะคือแอฟเข้าใจค่ะอย่างที่บอกว่าเข้าใจทุกๆฝ่ายเลยคือเข้าใจคุณสงกรานต์เข้าใจคนอ่านซึ่งเขาอาจจะคือเขาไม่ได้เห็นในมุมลึกๆเหมือนเราอะค่ะหรือแม้กระทั่งในความเป็นแม่ของปีใหม่คือจะบอกว่าถึงแม้จะเป็นมุมของคุณแม่แต่แม่แต่เด็กแต่ละคนก็ต่างกันใช่ไหมคะอย่างของแอฟเนี่ยคือ แอฟเข้าใจค่ะว่าต่อยมวยเป็นกีฬาแอฟเองก็เคยพาปีใหม่ไปเรียนต่อยมวยของเด็ก อันนี้คุณสงกรานต์ก็ทราบค่ะเราไม่ได้กีดกันแอฟไม่ได้ต้องการให้ลูกเป็น เรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้ก็ต้องการให้ลูกเก่งในทุกๆด้านเช่นกันแล้วก็เข้าใจว่าเป็นกีฬาแต่คราวนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยคือ ยังไงดีอะคะ การไปเรียนกับ การไปดูอย่างไม่เข้าใจ มันก็ต่างกันใช่ไหมคะแล้วก็ ความสามารถในการทำความเข้าใจของเด็กโตหมายถึงโตกว่านี้อะค่ะหรือว่าความสามารถในการเข้าใจของเด็ก2 ขวบมันก็ต่างกัน หรือแม้กระทั่งแบบ เรื่องง่ายๆคือ ปีใหม่กลับมาแล้วปีใหม่ร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเพราะว่าการที่เราบอกว่าดูต่อยมวยแต่ว่า เราเห็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักต่อยกันอยู่บนเวทีกับการที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เขารักคือคุณพ่อคุณแม่หรือจะเป็นแนนนี่ <laughs> ก็ ถ้าเราเห็นคนที่เรารักโดนต่อยเลือดออกอะค่ะมันก็ไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีใช่ไหมคะแล้วก็ ที่สำคัญคือเขายังเล็กเราก็อาจจะไม่สามารถอธิบายให้เขาเข้าใจณตอนนี้ได้ซึ่ง ในอนาคตเราก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เร่งรัดก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องทำตอนนี้เขาเพิ่ง2 ขวบ
อันนี้คือพี่แอฟคุยกับพี่สงกรานต์ไหมคะว่าไม่อยากให้พาน้องไปแบบนี้
อันนี้คุยกับเขาแล้ว
บอกค่ะซึ่ง <laughs> คือคนจะเดี๋ยวจะคิดว่าแบบแอฟแบบเคร่งครัดหรืออะไรซึ่งก็อันนี้อธิบายได้อีกเหมือนกันว่าการไปเป็นประจำกับการไปเป็นครั้งคราวมันก็ต่างกันค่ะ
ซึ่งสงกรานต์เขาเข้าใจในตรงนี้ไหมคะที่ทั้งคุณพ่อและทั้งคุณแอฟ
เตือน
ไม่อยาก
คือไม่ได้คุยกันนะคะแต่แอฟคิดว่าคุณสงกรานต์เข้าใจค่ะเพราะแอฟว่าคือลึกๆแล้วอะค่ะทุกคนพ่อแม่ทุกคนก็ต้องรักและเป็นห่วงลูกค่ะ
อย่างสงกรานต์พอเกิดเหตุการณ์นี้เขาก็ขึ้นเหมือนแบบว่าข้อความดราม่านิดนึงว่าเขาแบบทำอะไรก็ดูผิดอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้จะมาสุดเยอะ
ค่ะอันนี้เป็นกำลังใจให้ ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
พี่แอฟมีคนจับจ้องสรรพนามพี่สงกรานต์เนี่ยกับทางคุณพ่อของคุณอา มันตอกย้ำอะไรหรือเปล่า
มันดูค่อนข้างห่างเหิน
จริงๆหรือเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้วไหมครับ
ก็เรียกคุณพ่อค่ะ
แต่รอบนี้มี
แต่ว่าเห็น
มีการลด
มันเหมือนโดนจับจ้องว่าแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวค่อนข้างห่างแล้วก็ตอกย้ำความ ครอบครัว
คือแอฟก็อยากตอบแทนนะคะแต่ว่าคือไม่รู้จะตอบแทนคุณสงกรานต์ยังไงอะค่ะ
อย่างนั้นคนนี้ก็คือคิดว่าพอเรียกแบบนี้ก็คือที่จะกลับมาเป็น
แอฟไม่ทราบนะคะในมุมของ ใครแต่ว่าในมุมของแอฟก็อย่างที่เคยบอกไว้อะค่ะว่า ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม
อย่างตอนนี้ในโซเชียลในคอมเมนต์ที่ออกมาตอบโต้กันเหมือนทำให้ความคลุกรุ่นของ ความสถานะของครอบครัวมันคลุกรุ่นมากยิ่งขึ้นพี่แอฟรู้สึกยังไงบ้าง
บ้านแอฟไม่นะคะ ค่ะทุกวันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะยุ่งกันอยู่แล้วค่ะแค่แบบเจอปีใหม่อยู่ในช่วงแบบ terrible two กำลังแบบว่า ต้องคอยสอนต้องคอยบางทีก็สอนบางทีก็ปราบคือมันมีหลายดีกรีอะค่ะคือแค่นี้เราก็ รู้สึกว่าโฟกัสเราจะต้องเราก็เป็นภาระที่เรามันไม่ง่ายอยู่แล้วค่ะเรา ต้องพยายามกับตรงนี้ให้เต็มที่อยู่แล้วบางทีก็อาจจะไม่ค่อยมีสมาธิกับเรื่องอื่นนักอะค่ะ ค่ะ
เนี่ย
ไปหย่ากัน
ยังค่ะ
คือได้มีการพูดคุยอะไรกันไหม
ยังไม่มีขยับ
ยังไม่ได้คุยค่ะ
หลัง
เหมือนอย่าง
จากที่พี่แอฟให้สัมภาษณ์ไปคราวที่แล้วพี่สงกรานต์เขามี feedback อะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อย่างเขาเหมือนจังเดินหน้าง้อเราอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราจะยอมใจอ่อน
เหมือนแบบเขาลง
หรือยังไงไหมคะ
งอน แบบ แอบว่า
ไม่มีค่ะคือตอนนี้แอฟก็ใช้ชีวิตไปเอาเรียกได้ว่าคือวันต่อวันให้ดีได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ คือตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องว่าไม่ใช่แอฟคนเดียวแล้วคือทางครอบครัวที่พยายามทำแก้ปัญหาไปวันต่อวันเพื่อจะเลี้ยงปีใหม่ให้ได้ดีที่สุดตรงนี้มากกว่าค่ะ คือมันเลยไปถึง จุดที่ว่า อย่างบางคนมองว่า เอ้ยเป็นคุณตานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะเป็นแบบ คือเรียกได้ว่าไงอะคะคือคนภายนอกแอฟเข้าใจเลยค่ะว่าเขาจะมองที่ตัวตำแหน่งอะค่ะแต่ว่าตอนนี้พอดีว่าครอบครัวเราไม่ได้เหมือนครอบครัว ทั่วๆไปเพราะอย่างที่บอกว่าแยกกันอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้จำกัดอยู่ที่ว่าใครตำแหน่งอะไรแล้วอะค่ะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่า เรื่องราวในชีวิตจริงอะใครทำหน้าที่ อะไรกันบ้างซึ่งเขาก็ทำกันจริงๆอะค่ะอย่าง ทั้งคุณตาทั้งครอบครัวแอฟก็คุณตานี่ดูแลปีใหม่มากๆทั้งเรื่องการเดินทางความปลอดภัยอะไรถึงได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะคุณตาก็เป็นห่วงหลานมากจริงๆแล้วก็คุณตาดูแลด้านนี้มาตั้งแต่ปีใหม่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
พี่แอฟคะอย่างตอนที่สงกรานต์
เจอค่ะ ก็นิดหน่อย
แต่พี่แอฟให้สัมภาษณ์ว่าเขายังไม่เคยง้อเลยใช่ไหม มันไม่มีการง้อเกิดขึ้น
คือหมายถึงว่ามันจริงๆมันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วอะค่ะอย่างที่บอกคือแยกกันมาปีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอฟคะแต่ยังไม่เคยคุยกันไปอย่างเพราะว่าทางเราไม่อยาก
ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันค่ะ
ตอนนี้ก็คือ
รอเวลา
เรื่อยๆรอ
ก็คือ
พี่แอฟอะ
ฟังเลยพี่
อย่าง เห็นว่าใกล้จะวันเกิดน้อง
ใช่วันเกิดปีใหม่คือช่วงปีใหม่จะไปเที่ยวพักผ่อนหรือว่าจะไปฉลองที่ไหนกับน้องไหมคะ
ก็อาจจะไม่ได้ไปไหนไกลอะค่ะเพราะว่าเพิ่งพาปีใหม่ไปฝรั่งเศสมา
อย่างเพิ่งมีแบบเป่าเค้กป่ะคะ บอกล่วงหน้า
ค่ะวันนี้ก็พาปีใหม่เป่าเค้กกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าต้องเป่าล่วงหน้าเดี๋ยวโรงเรียนจะปิด
แล้วเขาว่าไงบ้างคะเขา2 ขวบรู้ไหมคะวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
มีอยากได้ของขวัญอะไร
ตื่นเต้นค่ะเด็กๆแค่อยากเป่าเค้กแกะของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รอปีใหม่ทีเดียวเนาะ อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ค่ะ
พี่ไปเจอแม่พี่ทีนะคะ